เดี๋ยวให้คุณแม่นะครับถ่ายรูปนะครับ สวยๆนะครับ เก็บไว้เป็นที่ระลึกนะครับ
สอง
โอ้โห
หนึ่งสอง
สวยงามมากครับ สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้ครับเดี๋ยวคุณพ่อของซีครับก็จะกลับต่างจังหวัดเนาะอ่ากับอาซีแล้วก็ คุณแม่ของอาซีนะครับแล้วก็หลานอีกหนึ่งคนนะครับอ่าโอเคครับตอนนี้ก็หกโมงยี่สิบหกนาทีแล้วเนาะอ่าก็เริ่มออกเดินทางกันเลยนะครับก็ก็มีเสบียงนะแม่เนาะ โอ้ดูเต็มรถนะครับคือคือเดินทางอย่างเดียวถึงถึงจุดหมายปลายทางนะครับเราจะไม่แวะที่ไหนเลยนะครับ เพราะช่วงนี้มันมีช่วงของโควิดระบาดนะครับก็ต้องต้องมีการ safety ตัวเองนะแม่เนาะเออ ก็ ใส่แมสนะครับโอ้โหและมีเจลล้างมือด้วยนะครับ โอเคเพื่อ safety สุขภาพร่างกายตัวเองด้วยนะครับ ก็ในส่วนของคุณพ่อของซีก็ซื้อของซื้อขนมครับใส่ไว้ในรถก็เพียบเลยนะครับ คือจุดหมายปลายทางคือที่เดียวครับคืออ่าก็คือบ้านเกิดนะครับ และส่วนส่วนของการเติมน้ำมันก็เต็มถังนะครับ โอเคพร้อมแล้วนะครับ ส่วนถนนตอนนี้นะแม่เนาะยังโล่งอยู่เนาะเออก็เพราะยังเช้าอยู่นะครับ อ่าเรามาถึงแล้วนะครับทุ่งดอกทานตะวันของเรานะครับ เดี๋ยวเราจะไปเดินชมสักหน่อยนะแม่เนาะ
ใช
เอ่ อเดี๋ยวเราไปเดินชม ทุ่งดอกทานตะวันของเราสักหน่อย
ทุ่งดอก ทุ่งทานตะวันเขาน้อย
อ่านะครับ
โทรศัพท์ลงแล้วปิดโทรศัพท์
สวยงามมากเลยนะครับท่านผู้ชมครับเดี๋ยว คุณพ่อของซีครับก็จะพาซีแล้วก็คุณแม่ของซีแล้วก็หลานครับมาเดิน ช้อปปิ้ง <laughs> เที่ยวกันที่ทุ่งดอกทานตะวันกันสักหน่อยนะแม่เนาะ ดูนะครับว่า มันสวยขนาดไหน นะครับท่านผู้ชมโอเคพร้อมยังลูก
พอแล้วค่ะ
ห้ามลืมนะครับเราเข้าสถานที่ตรงไหนก็แล้วแต่เราต้องสวมแมส แล้วก็ล้างมือให้ดีนะครับ
เว้นระยะห่างด้วยนะคะ
อ่าแล้วก็เว้นระยะห่างด้วยนะครับไป โอเคเดี๋ยวเรา
เลยแล้วค่ะ
เดินชมกันเลยดีกว่านะครับป้าโอเค อ่าโอเคครับเดี๋ยวเราจะเข้าไปในไร่ดอกทานตะวันกันนะครับอ่า นะครับ ส่วนของทางเข้าก็จะมีของชำร่วยนะครับอ่า โอเคจะมีส่วนของชำร่วยที่ทำด้วย
ขอได้นะคะทีค่ะ
อ่าได้ดอกทานตะวันเนาะอ่า อ่านะครับโอ้โหท่านผู้ชมครับมีกระต่ายด้วย
กินไหม
โอ้โหมีกระต่าย
กินไหม ป้อนไหม
เอาอะไรดีลูกป้อนให้หรือป้อนกระต่ายคะ
เอาอะไรกินไหมลูก
อ๋อนี่แพะอ๋อ
มีกระต่ายตรงนู้นด้วย มีแล้วก็แพะป้อนนม ป้อนกระต่ายได้
อ่าได้ได้ได้อ่าโอเคครับเดี๋ยวเราให้อาซีเขา
กระต่ายอยู่ฝั่งนู้นนะลูก
ทำการป้อนกระต่ายกันเนาะเออนะครับ ให้อาหารกระต่าย ยี่สิบบาท
นี่ไงพ่ออาซีให้แล้วนะ
<laughs> อ่า
อาซีหยิบให้น้องดีๆ
ระวังเลอะมือนะลูกนะ อ่า ดูดูอาซีดูอาซีครับ ให้อาหารกระต่ายนะครับอือ นะครับอุ้ย
ดูดูเขามากินใหญ่เลยลูก
มันมาเพียบเลยลูก ดูส่วนของพี่แทนก็ให้นมแพะนะครับ โอ้มันมีกี่ตัวในกระต่ายเนี่ย
สีน่ารักไหม
นะครับ อืม
อร่อยไหมคะ
ดูดูอาซีครับ
ระวังมือด้วยนะลูกนะ อ่ะตัวนั้นเขากินอยู่ให้ตัวนี้มาให้ตัวนี้มาอ่ะตัวนี้ไม่ได้กินเลย อืมทำไมตัวโน้นไม่มากินกับเพื่อนล่ะสิ กินไหม กินไหมถามทางให้ นี่นี่เอาให้น้องตรงนี้แหละเขาไม่หิวละมั้งลูก ก็อีกก็อีก
อืมนะครับ อ่ะเดี๋ยวเราให้อาหารกระต่ายเสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะเข้าไปดู ในส่วนของดอกไม้นะครับโอ้โหดูครับ สวยงามมากเลยครับ
เขาไม่กัดนะคะแล้วก็ป้อนแล้วหนูก็ปล่อย
พ่อดูเสียชีไม่คืนแล้วนะ
เอามาสักสามไหมสามสูตรเอง
โอ้ยหยิบอีกแล้ว
โอเคไหมลูก
เอาไปเช็ดแอลกอฮอล์เลยนะพี่แทน
ส่วนของค่าเข้านะครับก็ส่วนของผู้ใหญ่นะครับสี่สิบบาทเนาะ
ผู้ใหญ่สามเด็กหนึ่งค่ะ
สี่สิบบาทนะครับแล้วก็ในส่วนของเด็กนะครับ ยี่สิบบาทนะครับเดี๋ยวเรา เข้าไปดูดอกไม้กันเลยดีกว่านะครับ
แต่ถ้าเข้าผู้ใหญ่สี่สิบเด็กสามสิบ แปดสิบร้อยเลย
อ่ะป่ะเดี๋ยวเราเข้าไปดูดอกไม้กันเลยดีกว่านะครับ อืมสวยงามมากครับ ดูดูคุณแม่ จะถ่ายรูป <laughs> มีผลไม้จริงผลไม้ปลอมนะลูก
อ่ะอาซีไปยืนข้างพี่แทนเร็วหนึ่ง สอ
ดูคุณแม่ครับเขาเซลฟี่กันอยู่ครับ
ง หนึ่ง หนึ่งสองไป
อ่ะโอเคเดี๋ยวเราเดินกันต่อเลยดีกว่านะครับ โอ้โหนะครับ สวยงามมากครับ
เดินตรงนี้เลยนะ
อื้อหือ นี่ครับ
ป้าเอากระเป๋ามาเลย อาชีเขาอยากถ่ายกับดอกสีม่วงเหรอ
โหดูในทุ่งดอกทานตะวันของเราก็จะมีในส่วนของดอกไม้ครับหลากหลายชนิดเลยนะครับ เยอะแยะมากมายเลยครับ ทุ่งสวยฟ้าใสยินดีต้อนรับนะครับ ซีถ่ายรูปไหมลูก <laughs> เดี๋ยว
อาซียืนตรงป้ายตรงนี้ลูก
ให้คุณแม่ถ่ายรูปแล้วกัน เออเดี๋ยวให้คุณแม่นะครับถ่ายรูปนะครับ สวยๆนะครับเก็บไว้เป็นที่ระลึกนะครับ
สอง
โอ้โห
หนึ่งสอง
อื
มายืนตรงป้ายนี้
ม สวยงามมากครับ ทุ่งดอกทานตะวันของเราครับโอ้โห
หันหน้ามา
อากาศก็ ร้อนนิดหน่อยครับแต่ก็
หันหน้ามาค่ะ
ให้อาซีเขา <laughs> ชมสวนทุ่งดอกตะวัน นะครับ
หนึ่งสอง เขาทำอย่างนี้ค่ะ mini heart ร้อนไหมลูก
อืมนะครับ อ่ะโอเคเดี๋ยวเรา เดินต่อกันเลยดีกว่านะครับ
เดี๋ยวไม่ไหวแล้วใช่ไหม
อืม มันเป็นอะไรที่สวยงามมากเลยนะครับ อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวให้คุณแม่เซลฟี่กับ อาซี อ่าแล้วก็คุณหลานนะครับ
สอง หนึ่งสอง ดอกอะไรอะลูก
คือดอกสีชมพูปะ
ดอกคอสมอส
ทางที่เดินเดิน
นะครับ
ไอซีเห็นไหมเขาเรียกดอกคอสมอส
สวยไหมลูกอาซี
สีม่วงม่วง สีชมพูสีม่วง
ร้อนนิดหน่อยร้อนนิดหน่อย
หอนปะ
<laughs> นี่คือดอกอะไรครับใครรู้บ้าง
ดอกคอสมอส
ดอกคอสมอสเหรอ อุ้ยดูนะครับมีสองดอกเบลเลอร์เลยนะครับ ดอกทานตะวันอะไรเนี่ยใหญ่มากเลย
นี่ไงก็เอาเมล็ดไปทำนั่นไงเมล็ดทานตะวันอ่ะ
<laughs> อุ้ยมัน
นี่เห็นไหม
ดอกใหญ่มากเลยอะอาซีไปดูที่อาซี
เอาไปทำเอาไปทำเมล็ดทานตะวันอ่ะ
เฮ้ย
นี่ไงคะเมล็ดทานตะวัน
เฮ้ยแม่มันดอกใหญ่มากเลยแม่
อาซี อาซีอยู่กับพี่แทนนะลูกไป
ไปลูกป่ะ
หนึ่ง
มันดอกใหญ่มากเลย
สายบัว
หนึ่ง
อาบน้ำนี่ไงสายบัวอาบน้ำ
หนึ่งสอง
ฝักบัวฝักบัวฝักบัว <laughs> อาซีงงอาซีงงไม่ใช่ฝักบัวนี่คือดอกทานตะวันพี่แทน ฝักบัว
โอ้ยเราอยากถ่ายรูปบ้างพี่แทนนะอยากถ่ายรูปอ่ะ
มันใหญ่มากเลยแม่เนาะโอ้โห มันดอกใหญ่มากเลยครับท่านผู้ชม สวยงามมากเลยนะครับ โอ้โห สวยงามมากครับ คือจริงๆแล้วก็คุณพ่อของซีก็ อาจจะขับผ่านนะครับเมื่อกี้ก็เลยเอ๊ะ โอเคไม่เป็นไรครับเราเราเรามีการป้องกันเนาะในการสวมแมสนะครับแล้วก็ ใช้ระยะห่างนะครับในการสวนกันนะครับโอเคในการเดินกันนะครับแล้วก็ห้ามเอามือไปหยิบห้ามมือไปจับ สิ่งของที่ อ่าที่มีความเสี่ยงนะครับ โอ้โห อากาศก็ ร้อนนิดหน่อย ร้อนมากๆด้วย <laughs> อากาศก็ร้อนมากๆด้วยนะครับ ร้อนมากๆเลยด้วยสวยงามด้วยโอ้โหนะครับ ดูอาซีอาซีเข้าไปไหนครับเนี่ย อากาศร้อนมากครับท่านผู้ชม โอเค เดี๋ยวเราจะเดินทางกลับกันแล้วเนาะ อาซีหายไปไหนเนี่ย อ่ะป่าแม่ป่ะเดี๋ยวเราเดินทางกลับบ้านกันเนาะ
ค่ะ
อ่า
คือไม่ไหวแล้วร้อนมากค่ะ
ป่าป่าป่า
ร้อนมากเลย
<laughs> โอ้โหดูครับท่านผู้ชมครับอากาศ ช่วงนี้ครับสิบเอ็ดโมงเนาะร้อนมากๆเลยครับ แล้วก็ส่วนคนก็เข้าแวะมาชมกันก็ชักเริ่มเยอะแล้วนะครับ ทุ่งดอกทานตะวันของเราก็สวยงามมากครับอ่ะไปเดี๋ยวเราจะเดินทางกลับบ้านกันแล้วนะครับ อ่าสำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรครับ ก็คุณพ่อของซีครับก็ได้แวะนะครับ พาซีแล้วก็คุณแม่ของซีแล้วก็หลานเนาะมาชมเที่ยวนะครับ ที่ดอกทุ่งทานตะวันของเรานะครับ อ่า เดี๋ยวเราจะกลับบ้านกันแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาถามความรู้สึกของซีก่อนรู้สึกไงวะอาซีร้อนไหมลูก
ร้อนมาก
สนุกไหมลูก <laughs> อ่าโอเคครับเดี๋ยวเราจะเดินทางกลับบ้านเลยลูกเนาะ
ค่ะ
อ่าโอเคสำหรับคลิปนี้อะไรลูก
สำหรับที่นี่ขอจบไว้แค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดี
สวัสดีค่ะอากาศร้อนอ่ะโอเคครับก็
เลย
สำหรับคลิปนี้นะครับ อี พี แรกเนาะก็คุณพ่อของซีครับก็ขอจบคลิปนี้ไว้แค่นี้ก่อนนะครับ ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ สวัสดีครับ